เดิมที่เราใช้หลัก สิทธิ ก็ว่าต้องมีผู้มาค้ำประกัน หรือกระทรวงยุติธรรมจะเอาเงินกองทุนยุติธรรมไปประกันผู้ต้องหาออกมาทั้งที่เป็นความผิดอันเล็กน้อยที่ควรจะประกัน เนี่ยนะครับก็ต้องมีคนค้ำประกันบางคนเนี่ยมันหาคนค้ำประกันไม่ได้ บางคดีโทษเท่ากัน คนได้ประกันตัวกับคนไม่ได้ประกันตัวพอไม่ได้ประกันตัวโอกาสที่ไปหาหลักฐานพยานมาหักล้างคดีก็น้อยลง ก็จึงมีกรณี คนที่ติดคุกไป2 ปีแต่พิพากษาจำคุก6 เดือนถูกขัง เลยกำหนดเพราะไม่มีเงินประกัน ซึ่งอันนี้เป็น โอกาสของการและสิทธิในการเข้าถึงความยุติธรรม หรือกรณีเป็นแพะพิพากษาว่าเขาบริสุทธิ์ แต่เนื่องจากเขาไม่มีเงินประกัน เขาก็เลย ออกอยู่ในเรือนจำฟรีๆไป2 ปี 3 ปี เนื่องจากกระบวนการยุติธรรมเรามี3ชั้นเนาะ แล้วแต่ละชั้นก็จะมีปัญหาเฉพาะของแต่ละชั้นแต่ละชั้น และเมื่อเราเสนอการแก้กฎหมายฉบับนี้ แล้วก็ปรับกระบวนการไปหลายข้อนะเช่นใส่ EM เช่นให้กรมควบคุมประพฤติ ไปสืบเสาะพฤติกรรมเพื่อลดจำนวนผู้ต้องขังที่ไม่ควรต้องขังและมีโอกาสมาสู้คดีในระหว่างพิจารณาคดีบางเรื่องจนบัดนี้เท่าที่ติดตามอย่างมาตรา 108/1 ในการแก้ไขและแก้ไขยี่ต๊อกของศาลต่างๆก็บางเรื่องได้รับการแก้ไขระดับระเบียบปฏิบัติ บางอันได้รับการแก้ไขระดับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา แต่บางเรื่องยังแก้ไขไม่ได้เช่นเรื่องพฤติกรรมการสืบสอบพฤติกรรมหรือการใส่ EM ก็ยังมีปัญหาอยู่ เรื่องนี้เมื่อเสนอหลักคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย หน้าที่กรรมการสิทธิ์หน้าที่สำนักงานกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย ต้องพยายามใช้เวลา เพราะว่าเรื่องระบบกฎหมายระบบยุติธรรมเราเนี่ยมันมี นิติประเพณี ธรรมเนียมปฏิบัติ มันฝังอยู่ในความเชื่อของคนในกระบวนการยุติธรรมทุกระดับและฝังอยู่ในความเชื่อของผู้คนในสังคมทุกระดับแม้ไม่ได้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมด้วย